สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนงามเลยนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับร้องบก.บสครับถูกหลอกลงทุนขายลอตเตอรี่ทิพย์เสียหายกว่าสองร้อยล้านบาทเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้ต้องนำมารายงานกันหน่อยเพราะว่ามีผู้เสียหายกว่าสิบคน จังหวัดอ่างทองนะครับเขารวมตัวกันเข้าแจ้งความร้องทุกข์ ต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับหรือว่าบก.บส หลังจากที่ว่าถูกหลอกลงทุนขายลอตเตอรี่ทิพย์เสียหายกว่าสองร้อยล้านบาทเนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ว่ามีการเข้าไปแจ้งความแล้วนะฮะ ตำรวจเนี่ยก็บอกว่าพฤติการของผู้ก่อเหตุคือมีบุคคลเนี่ย อ้างว่าได้รับโควต้าลอตเตอรี่ครับที่ได้ รับการจัดสรรจากนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็มีการอ้างชื่อนักการเมืองระดับชาติด้วยนะครับในการสร้างความน่าเชื่อถือ ทำให้ผู้หลงเชื่อนะฮะรวมมาลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็สำหรับการลงทุนขายลอตเตอรี่ในจังหวัดอ่างทองนะฮะเริ่มมีการลงทุนมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วครับ จนกระทั่งเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเกิดปัญหาการจัดส่งลอตเตอรี่ล่าช้า สุดท้ายคือว่าติดต่อผู้ก่อเหตุไม่ได้ อันนี้ มี ผู้เสียหายคนหนึ่งนะที่บอกว่าเขาไปลงทุนขายลอตเตอรี่ มีทั้งหมดในสามรูปแบบนะหนึ่งคือเป็นการลงทุนลอตเตอรี่หลุดฮะหรือว่าหวยหลุดจอง คือการนำเงินเนี่ยไปลงทุนซื้อลอตเตอรี่ในราคากล่องละ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทได้กำไรกล่องละ สองพันห้าร้อย บาทแต่ละเดือนก็จะได้รับเงินกำไรนะสองครั้ง แบบที่สองคือว่าเป็นการขายโควต้าลอตเตอรี่ครับอ้างว่าเป็นโควต้า ในแต่ละจังหวัดที่ได้รับสิทธิ์และแบบที่สามคือจะเป็นลอตเตอรี่จองข้ามงวด โดยจะต้องมีการจ่ายเงินล่วงหน้าสิบห้าวัน จองวันที่สี่นะรับลอตเตอรี่วันที่ยี่สิบเอ็ดจองวันที่สิบเก้าลอตเตอรี่วันที่หกนะ โดยราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนการจองเช่นจองลอตเตอรี่แบบชุดสองใบ หนึ่งพัน ชุดคิดเป็นเงินกว่าสิบหกล้านบาทตกราคาชุดละ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เรื่องนี้ครับเราต้องร่วมกันหาทางออกนะฮะรวมถึงมาเตือนภัยกันด้วยติดตามได้นะครับในรายการสถานีประชาชนนะครับ ในวันที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะตอนบ่ายสอง ห้านาที จนถึงบ่ายสามนะครับทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะครับหรือว่าศูนย์ศูนย์สามนะครับ